สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TMN ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องมอเตอร์ไซค์สไตล์อเมริกัน ที่หัวใจเป็นญี่ปุ่นกันดีกว่าครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่า รถครุยเซอร์คันเท่ๆที่เราเห็นกันบ่อยๆอย่าง Honda Steed เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะมันคือรถสัญชาติอเมริกัน แต่ดันผลิตในญี่ปุ่น มันคือการผสมผสานที่ลงตัว และสร้างสรรค์สุดๆ ย้อนกลับไปในช่วงยุคปลาย 70 วงการมอเตอร์ไซค์เริ่มมีกระแสรถสไตล์อเมริกัน เข้ามาแรงมากๆเลยครับเพื่อนๆ แต่ละค่ายก็เริ่มส่งรถรุ่นใหม่ๆ ออกมาประชันกัน มีตั้งแต่ 50 cc ไปจนถึง 1,000 cc เลยทีเดียว แต่ส่วนใหญ่ก็เอาตัวถังกับเครื่องยนต์สปอร์ตไบค์ที่มีอยู่แล้ว มาดัดแปลงให้ได้feeling แบบอเมริกันมากขึ้น เช่น เปลี่ยนแฮนด์ให้กว้างขึ้น เบาะนั่งกับที่พักเท้าที่สบายขึ้น แต่ Honda ไม่ได้มาเล่น ๆ ในปี 1982 พวกเขาได้เปิดตัว NV 750 Custom ซึ่งเป็นรถสไตล์อเมริกันแท้ ๆ ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ V-Twin มุมแคบขนาด 749 cc ที่ออกแบบมาใหม่โดยเฉพาะ หลังจากนั้นในปี 1985 ก็มี NV 400 Custom ตามมาติดๆ ทำให้รถอเมริกันขนาดกลาง เริ่มเข้าสู่ยุคของเครื่องยนต์ V-Twin อย่างเต็มตัว ท่ามกลางกระแส ความฮอตในอเมริกา Honda ก็ได้ฤกษ์ เปิดตัวพระเอกของเรา นั่นก็คือ Honda Street 400 Steed เนี่ย มันคือภาพในฝันของชาวไบเกอร์สไตล์อเมริกันเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยรูปทรงที่เตี้ยและยาวทำให้ดูมีพลัง และแตกต่างจากสไตล์อเมริกันคันอื่น ๆ ที่ผลิตในญี่ปุ่นอย่างชัดเจน เครื่องยนต์ V-Twin มุมแคบ 52 องศา ถึงแม้จะดูคล้ายกับ NV 400 Custom แต่จริง ๆ แล้วมันคือเครื่องยนต์ที่ออกแบบใหม่หมด เน้นแรงบิดในช่วงความเร็วต่ำและปานกลาง เพื่อให้ได้อารมณ์ความเร้าใจแบบครุยเซอร์ที่แฟน ๆ ชื่นชอบ การออกแบบตัวถังที่ไม่ธรรมดา เฟรมรถดูเป็นเส้นตั้งตรง ตั้งแต่หัวจรดท้าย มีรูปทรงเหลี่ยมที่โอบล้อมเครื่องยนต์ไว้ ดูเท่สุดๆ ส่วนโช้คหลังก็ซ่อนไว้ทำให้ดูเหมือนเฟรมแข็ง Hardtail ที่เป็นเอกลักษณ์ของรถคัสตอม และด้วยเบาะนั่งที่ต่ำ กับฐานล้อที่ยาว ดูมีสไตล์เฉพาะที่ไม่เหมือนใคร แต่พอมาดูจากด้านหลังแล้ว จะเห็นอีกมุมที่น่าทึ่ง เส้นโค้งของบังโคลนหลัง ที่รับกับยางขนาดใหญ่ 170/80-15 ทำให้ท้ายรถดูบึกบึน และทรงพลัง